ตัวใหญ่แท้
โอ้ยไปเห็นเขาเจ้าญาติกันอยู่ก็เลยเอาน้ำเพิ่นมาสองตัวนี่ล่ะ
เป็นกิน
ทั้งต้มตัวใหญ่ว่าสิก้อยได้เบาคือสิแซ่บเพิ่นดอกโอ้
แก้วมาจุนี่เพียง
คือจะแซ่บแต่ว่าติ
ต้นหอมผัก
เออ
อ่ะจากสุดท้ายท้ายสุดครับลูกโดดป้าดับนี่เผ็ดบ่พอติ
ต้นหอม
เออสิก้อยหอดปลานิ่นโตเด้กันก็ว่าปาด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 นั่นน่ะ โอ้คนว่าแล้วเขาขัวไม่ไหม เฮ้ยเนาะแดงกัด โอ้ยทั้งหมดแดงกัด สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สมองสุบอนครับสวัสดีตอนช่วงบ่ายๆถือว่ามื้อนี้บรรยากาศก็ถือว่าแดดออกอยู่แต่ว่าก็ หากมีลมอยู่ บรรยากาศบ้านเฮาก็ถือว่าอุ่นขึ้นดีขึ้นครับน่าจะเป็นข้าวหน้าร้อน เดือนสามดอกสะแบงก็เริ่มเป็นดอกเป็น กีมาแล้วมีตู้กำลังขัวเขา เห็ดเนี่ยอยู่ในกินกินสวยครับพร้อมทีมงานท่านมาโฮมกันอยู่จังน้อยก็สิมาฮอดถึงที่
จ้าหวัดดีจ้า มื้อนี้อั่นคั่วข้าวคั่ว ว่าพ่อใหญ่รุ่นสิมีเมนูก้อย
มื้อนี้สิก้อยปลามีตู้
<laughs> จักว่าก้อย
ต้มปลาก้อยปลานิ่นใหญ่
ก้อยหยังก็บ่ได้ว่าล่ะแต่ว่าข้าวคั่วข้าวคั่วไว้ถ้าใส่ก้อย
แม่น พอดีมันหมดเนาะก็เลยได้คั่วไว้
อั่น คั่วใหม่ใหม่มันจั่งแซ่บ
จังหอม
หอม
ว่าสิกินข้าวคั่วบ่ได้คิดอยากกินลาบยาวๆโลดแต่ว่ามื้อนี้ก็สิได้ก้อยปลาละ
ก้อยปลาซะก่อนเฒ่าเฒ่า
อืม แม่น
เดี๋ยวแม่วันศิลป์ก็หาผักหาหยังมา คั่วข้าวคั่วท่า
อืม
อั่น
ง่อมง่อมมาแล้วเด้บัดนี้ เตรียมผักเทิงเฝ้าเทิงลุกลูกูข้านอยู่ <laughs>
พี่น้องไปลืมหมวก
เฝ้ามาเฝ้ามาเดี๋ยวมันสิดำ
ไปคุยว่าอั่น มาเปียผมคืออันโกโกวาแท้
แต่ยังไงก็งงงยังอยากมาทางเดี๋ยวนี้
เอ้ย คุยว่าทำไมคือโกโกวาแท้กัน
โกโกวาหยัง
เปีย เปียผมอันหนัง
โอ้โกโกวา
สก แม่นสควิดเกมอิหยัง
อืม ผัก
บ่เขีย
สารพัดผัก
นี่สะระแหน่ผัก อิหยังก็ผักอีตู่ไทยบักถั่ว
โอ้ย ไอ้ตูไทยใส่ต้มปลามื้อนี้ปู่ว่าสิก้อยปลา
ว่าสิก้อยปลาติ
ก้อยปลานิ่นใหญ่ ไปพอเขาเจ้าญาติกันตึงตังตึงตังเลยยี่เลยก็เลยมา ก้อยลองมึงจักสองโตนี่
เดี๋ยวว่างกันเด้อพี่น้องสวัสดีพี่น้องก่อน
แม่นพุ่นละ ตั้งพุ่นก่อน อืม มันเลยญาติไทยตัว
จ้าแม่น้องวันศิลป์จ้ะอีกรอบหนึ่งพี่น้อง
เด็กมหกมื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนติมื้อนี้
มื้อนี้หยุด
โอ้มื้อนี้หยุด
แม่น
เอาคือหยุดวันจันทร์วันอังคารจังซั่น
ผู้บ่มาเนาะ
โอ้เตี้ย
หยุด
คู่บ่มา
<laughs>
คู่บ่มา
ครูบ่มาข้อยก็มาพี่ตัวมาหน้ามาให้ตัวว่าติ
แม่น แม่น
โอ้ยเนาะ
ผู้บ่มาไผบอกผู้บ่มา
อืม อืม เอามีตู้ขัวก็ขัวเก้ากัน
เดี๋ยวไปล้าง อีกรอบหนึงกันพี่น้อง
ผัก
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเมนูอยู่บัดนั้น
ผักอันนั้นกินกับละจะก้อยแซ่บเลย
แม่น
แม่น
ก้อยนี่นั่น
บ่เขีย
ตุ่มห่อตุ่มห่อตัวมีตู้
บ่เขียข้าง
แม่น
ข้างกบข้างไร่โอ้ย
กินกับก้อยปลา
เตี้ย
ไปล้างกันเด้อพี่น้อง
ไปเอาไปล้างก่อนสิได้คั่วปลาคือเก่าแล้ว
ล้างบ่ทันได้คัก อันนี้พอเช้าๆแล้วก็มา
อืม พ่อถูๆไถๆมาเตี้ย
แม่น
ปลานิ่นสองตัวใหญ่ๆนี่พี่น้อง สองโลกลัวตัวละโลกลัว ตัวละโลกลัวพุ่นละเพราะว่าสองโลกลัว นี่แหละครับแนวใส่สวยเฮาสิทั้งต้มทั้งก้อย เฮ็ดสู้กันกินแซ่บๆช่วงบ่ายๆช่วงแดดลมลมตกนี่ว่ามันสิคักอยู่เด้
แม่นอยู่
ความหิวกำลังมาพอดี
สดร้อนๆบ่ต้องเป่า
ฮึให้มันลิ้นลวกเลยติ
แม่น
อ่านี่ละแนวแซ่บ
คนหล่อ
อืมเอาคนรอมาก่อน
สวัสดีครับพี่น้อง
อืม
ไปตึกก็อยู่ใส่ป่าก็ตัวใหญ่ใช่
โอ้ยไปเห็นเขาเจ้าญาติกันอยู่ก็เลยเอาน้ำเพิ่นมาสองตัวนี่ละไปขวยเก็ดต้มเบา
อืม เที่ยงได้กี่แล้วเนี่ย
ทั้งต้มตัวใหญ่ว่าสิก้อยได้เบาคือสิแซ่บซั่นดอก
ญาติกันหลายคนอยู่ติเดี๋ยวนี้คือสิว่าจั่งซั้น
ห่วยเป็นเศร้าพุ่นแล้ววันพ่อเฮีย
แต่พอเห็น ห้อยหนูมือมันใหญ่ตู้แล้วมั้ยเนี่ย
ก็คือสิไปญาติกันคักกันแน่เท่าใดนี่พี่น้อง
ไป ไปคั่วเลยเฮา มันราคาถูกเนาะ โลละหกสิบกว่าบาทก็นำตัว
เนี่ย
วันพ่อเฮียตัวซั่นดอก
วางซั่นติ
ไป
บรรลุเอื้อข่อยได้อข่อยไปญาตินำ
อาศัยสองคนก็สิ สี่ตัวห้าตัวอยู่ตัวติ
ข้างกบก็มีอยู่แกมกันอยู่นี่ตัวนี้
หืม
ข้างกบกับเจ้าพญา นี่เจ้าพญา
อ๋อใส่ซื้อเจ้าพญา
นี่ล่ะ ขาวๆนี่
โอ้ยใหญ่ๆเจ้า
เจ้าพญา
โอ้ยจักปานนั้นติเด้ผมจักว่าซื้อเขาโรงเรียนเพิ่นบ่ติไปเคลียร์
แม่น นั่นข้างกบนั่น
อืม
ข้างกบยาไปนำของเฮามีแล้วข้างกบไปได้แท้เอาบักพริกโอ้บักพริกหญ้าคือดกแท้
อย่าลืมบ่เด้อเอา ข้าง
เฮ้ย สีฟ้าตัน
บ่เผ็ดสำตัวหญ้าปลูกไว้บ่เผ็ดเดียวแล้วว่าแล้วว่า
สีฟ้าสีดิน
อืมเอาปานใดว่าติ
มีหมด ลูกโดดไปใส่ก้อยพี่น้องก้อยปลา
กินกับก้อยปลาก็นัวอยู่เด้
เอ้ยคักปันหยังปลาเนี่ยคือปลูกบักพริกดกแท้
กินกับส้มก็แซ่บ จังว่า
เฮ็ดจั่งใดน้อ
มีเคล็ดลับแบบใดว่าติ
แม่น ดกแท้ฮึบ่ต้องกิน
<laughs> กินก็ปิดอยู่นี่ล่ะกินเรื่อย
ติ
แม่น
โอ้ซื้อต้นใหญ่ๆมันมาเลยแม่นบ่
ต้นน้อยนะมื้อนี้
ติ
แม่นๆมันมื้อใดดอกเพิ่น
บ่แม่นซื้อมาแล้วสิให้ย่าไปปลูกให้บ่หึ
คือดอกแท้ว่าติ
เอาส่ำนี้ล่ะเนาะพี่น้องเอาพอกินก็พอ
แม่นๆไป
คันเราเอาไปหลายมัน เห็นบ่เขียเราก็มีแล้ว
มันสิกินบ่เบิด ทางนี้กำลังคั่วปลาอยู่ เนี่ยงามอยู่ตัวละเบา
คือกันกับผู้เฮ็ด
เบิ่งโลดคนเฮ็ดงามปลาก็งามล่ะติ
แม่น แต่ว่าเราบ่ต้องเอาก้างติดไปนำ เอาไปซอย
โอ้
ซอย บางๆ ปุดๆๆๆสั่นหมดแดงใส่ว่าน่ะ
ข้าวคั่วหัวหอมลง
ซี้นสีเต๊อๆก็ได้การตัว
การตัวติ
พี่น้อง นี่เอาแต่ซี้นมัน
โอ้ฝีมืออยู่ดอกเอ้าเบาปุ๋ยคั่วกัน
ของแท้เนาะ
เดี๋ยวไปเบิ่งหอมกับขัวน้ำมีตู้แล้วไปเบิ่งกับขัวมีตู้พ่อเอาไป
มื้อนี้เราสับต้มบ่
แม่นสิต้มน้ำเด้อเบา เนื้อมันแซ่บ เจ้าของผมว่ามันสิคักอยู่เด้ ใกล้ไปไหมตู่
ใกล้แล้วเด้ยังหุยแล้วเบิ่ง
ใกล้แล้วอีกน้อยเท่าอีกน้อย
ยังไง มันยังหุยแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกน้อย อย่าเร่งไฟแห้งเพิ่นว่า
เอาหยังหดบักพริกงาให้มันเป็นน้ำผู้ปลูก
เอาพริกลวกอ่ะ
ดกมันปลูกให้แน่เด้อ
อืม
<laughs> เดี๋ยว
เอามีตู้เดมาใส่ก่อนโสกันอยู่
ต้นนี้ไงแม่ยายาซื้อต้นใหญ่มันมาบ่
บ่แล้วต้นฟ้าฟ้ามือนี่ตัวยาวมา บ่ได้เอาต้นใหญ่มันมาเด้แม่นมันก็สิ
ไปซื้อใส่
มันสูงเองเด้นั่น
อืมคนสูงปลูกเนาะ
มันเป็นน้ำผู้ปลูก
แม่นหนังไรก็ยังว่าเอ้าต้นบักพริกจังได๋ต้นใหญ่แต่ยังมาถ่วงของยาอยู่
อืม
ไปปลูกให้แน่เด้อ
เดี๋ยวยาไปปลูกให้ดอก
ข่อยสิซื้อเขียมาเจ้าไปปลูกพี่ข่อยนี่เด้อเตี้ย
บ่ยาสิ
เฮ็ดจังได๋
บ่เสียกะก้านยาวเนี่ย
บ่
มื้อนี้
พุ่นน่ะ
มันมีหน่วยบ่ล่ะ
โอ้
มีหลายอยู่หยา
เด้ ยาบ่ส่องเบิ่งจักเทื่อว่าว่า
โอ้ข่อยตะเปาะอยู่มันเป็นน้ำผู้ปลูกคือเด้
เออมันก็ มันสิคืออยู่ของตัวเตี้ยไสละว่ามันก้านยาว
นี่แหม่ นี่แหม่
โอ
นี่แหม่นี่แหม่นี่แหม่
้
เสียข้างกบติเนาะ
ข้างกบคือกันแต่ว่าของแม่นสินออกข้างของยาตู้มันพุ่นน่ะ
อืม อืม โอ
ก้านยาวพันก้านยาวบ่
้
เจ้าพญาเอออันอันนี้เจ้าพญานี่ นี่
ซื้อเพิ่นเจ้าพญาติมือใหญ่ๆนี่
เจ้าพญา
อันนี้ข้างกบ
มะเขือเจ้า อันนี้ข้างกบข้างลาย
ข้างไร
เอา
เอา
เอาพี่น้อง
ไป
ไปเอาเขียงมาหยังลง
คือสิสนุกกินเรียกกินผักแต่เนาะเฮา
โอ้ยนี่ล่ะ
โอ้ยปานนั้นแหละ
ขันเฮากิน
คันเฮาปลูกเองสนุกกิน
ก้อยกินหยังกินป่นกินหยังมีผักทั้งที่โอ้
ครบเพียบ
แซ่บพี่น้อง
โอ้ยหอมห่วยๆแล้ว
โอ้
ใกล้แล้วล่ะไปรุ่นใกล้แล้วล่ะใกล้แล้วล่ะ
รายการละมั้งเว้ยตัว เอา เอาแม่นมันก็สิทำให้ดอก
ยัง ยังหุยๆอยู่
หอมมุยห่วย
อ่ะพี่น้องครับ หั่นบางๆ
ท่านเอา
เจ้าก็พริกก็เกียวติ
แม่น
บ่บางปานใดก็ได้ดอกไอ้ปุ้ย
อืมถ้าผู้เฮ็ดนี่เป็นเดี๋ยวนี้
ครับใช่ไหม
อีหลี
อืม
หน้าที่ซ้อนเอิ้นซอยข่าก็ซอยไปเปียงโดน มันสิได้กินบ่ล่ะพี่น้องปลานิล
<laughs> ทางนี้มีข้าเลี้ยงมีตะไคร้กำลังเตรียม
แม่น มะเขือเทศพี่น้อง
บักเขือเทศใหญ่หรือว่าบักเขือเขี้ยเพิ่นว่าเนาะ
เรื่องเฮาเฮาสิเอาบักส้มเป็นหยังมดแดงดีบ่ หรือเฮาสิเอาบักขาม
มดแดง เอาบักขามลองมึงเปียงมือนี่ไหม
เอาบักขามกับบักขาม
เนาะ
แต่ว่าก้อยปลาเอาบักขามติ
เพราะว่าของแท้น่ะสุดยอดเด้
บ่กล้วยปลาเอา
บ่ ก้อยปลาก็ใส่มดแดงขึ้นแล้วเนาะ
ใส่มดแดง
ติบ่แม่นใส่บักขาม
อืม
บ่
ลองเบิ่ง
ติดแก้วมาจุนี่เปียง
โป้น คือมันจะเสียบแต่ว่าติเดี๋ยวติ
ต้นหอมผักชีเฮายังบ่หยังมีบ่
หอมผักชีฮะหลายเติบอยู่ดอกขึ้นว่าก็ได้นี่
กินหมดตัวเดียวเนาะ ตัวบักใหญ่พุ่น
เดี๋ยวต้นหอมหอยแก้ว
พูน
โอ้ยเอ้ย
ขาดผักชีกินเด้อบ่ได้เนาะโอ้โห เอา
มีอยู่มันต้นบ่ใหญ่ ต้มอะไรมันก็แซ่บอยู่เดะ
โอ้ยว่ามันให้เฝ้าพุ่นแล้วทั้งแซ่บไหม
เอาอีกนะบักขามอ่ะมันสิบ่จวด
มา
เมื่อเช้าก็เห็นในผ้าอยู่เด้พี่น้อง
ปล่อยพลังใส่ไป
ปล่อยปล่อยแล้วอัน
โอ้เออปล่อยพลังคือใส่ต้มปลาไหลเหมือนนั้นป๊าดโธ่
แตะไปแล้ว
อืม
มีหยังเตะ มาพี่น้องครับข่าตะไคร้ครับ
เดี๋ยวหอม
ลงไปพร้อมมะขามเปียกครับพี่น้องลงไปข่าว่ามันข่าธรรมดาครับ ข่าเหลียง แน่ใจเย็นๆอย่าเพิ่งลง
ก็แบบนั้นเอาไว้ก่อนเด้อ
นี่
อืม
นั่น
ได้การตัวที ขัดแต่
หอมแดงเครื่องหอมลงไปพี่น้อง อืมข่าเหลียงแม่อ่อนซ่อนข่าเหลียงค่ะ
น้ำเดือดเอาปลาลงแล้วด้วยบัด ปลาลงไว้แม่มันกิน แม่มันกินไปทอดอัน พริก ถ้าใส่หอมๆอยู่ เกลือใส่ไว้แม่มันกิน เป็นรุ่นวันเนี่ยปลามันจัง
แม่น แม่นมันสิเฮ็ดเนี่ยปลาแหน่นตัวยามนั้น เอา ทางนี้ก็ลองเตรียม
สุดดี
หั่นหอมไว้ครับผักชีกิน มีต้นหอมผักชีกิน จักหน่อยก็สิเป็นหน้าที่ของวัยรุ่นเฮ็ดแจ่วขม กินกับก้อยปลา กับต้มปลาก็แซ่บ
พริก พริกทอด โอ้ ร้อน ซะเหลือเกิน ทอด
โอ้ก็หมดมันอยู่นี่
เพิ่มความหอม เออ
อืมเอา
โอ้ย
<laughs>
ปรุงเด้อพี่น้องมันหันยาตูดใส่เกลือแหน่นิดหน่อย นี่สอนหนึ่ง ผงนัวเด้อบัดนี้ ชูรสจ้ะ หน่อย น้ำปลา น้ำปลาจ้ะ ใส่รสดีบ่
ใส่จักหน่อยนะ
เอารสดี
อ้าว
แต่มีก็ใส่บ่มีก็บ่ใส่เด้อพี่ น้ำส้ม
อ่ะเกลือเทศลงไปพี่น้อง
ส้มนัวๆ ส้มแซ่บๆต้มยำปลานิลได้มื้อนี้
เออคักขนาด อ่ะได้เวลาแล้วพี่น้องครับบัดนี้
ซิม
ซิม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 
สิได้เอาผักลง
ปึ๊บ
ก็สิได้สุกก็สิได้ก้อยปลา
มื้อนี้โกโกวาเฮ็ดแนวกิน
ปาด
นะคักแน่นบ่
จะมาแซ่บคักแซ่บเนี่ยแซ่บปลาล่ำปลาเหลือ
โอ้ อ่ะฉากสุดท้ายท้ายสุดครับ ลูกโดดป้าดนี่เผ็ดบ่พอติ
บอยเพิ่มความสวยงาม
ป้าด
สวยงามบ่พี่น้อง
ถ้าแต่สวยงามอยู่หั่นล่ะ
<laughs> ผักชีจีนจ้ะเติมผักเขาลงไป
ลงไป
ต้นหอมผักชี ลงไปสุดท้ายท้ายสุด
กะเพราปลา
เอาอีตูไทยบ้านเฮา
เอาลงไป อ่ะมานี่ครับพี่น้องเพื่อนรุ่นเสียเจียวขี่ปลานิ่นครับพี่น้อง ลงไป
เจียวขม
ปาดบีไหมเขียวเหงาอยู่
นี่ละนี่ที่เด็ด
แม่บีแตกแล้วบาดนี่
เจ้าใส่
ไหลเลือดๆๆๆแลนอมก้นกระทะเลยบาดนี่นี
เดี๋ยวตุ้มตัวจี นี่ละแนวเสียบ
่ นี่เขียวเหงาเลย
อันนี้ ต้มปลาก้อยปลานี่โอ้ยสูตรนี้ว่ามันเมียนเมียนมัก
ขาดบ่ได้ สิ่งนี้ต้องลอง
คักตัว
แก้วขี่ปลานิ่นครับพี่น้อง
เสียบขม
ปลา
กำลังฝดดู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 ขึ้น
พูดให้มันสุภาพ
มา
ได้แล้ว
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องมันบ่ขอกระทะบ่เสียบดอกเพิ่นว่า
ของแท้ต้องเคาะ
นี่นั่น โอ้ยฝดลุๆๆๆไปครับพี่น้อง เขียวเหงาครับพี่น้อง
ใส่ปลานิล
อืม
อยากบอกอยู่
ของแท้
เบิ่งคักๆบ่แม่นต้มนะพี่น้องครับใส่ปลานิ่นครับ ปรุงครับพี่น้องกินแล้วครับ
เดี๋ยวการเราดิบ่
ปื้อบักพริกแม่ ผัก
ไม่แดงกี่ไว้ดิ
ลงไป
สูตรโบราณมันมีตัว
เกลือครับ
หอมหอมตั้งข้าวคั่วตั้งหมกพริก
ชูรส
ชูรสลงไป ตามด้วย
เด็ดกว่านี้บ่มีดอกข้าวคั่ว
ข้าวคั่วครับลงไป มันนะอีกบาทนี่
หอมเอ่ย
ลงไป
ผักชีจีนเอ่ย
อืมหา
มาขอที่เด็ดจักบาทนะ
ที่เด็ด
เด็ดกว่านี้บ่มีอีกแล้ว
ใบมะกรูดครับ
ว่าสิว่าซั่นเถาะ
ใบบักกูดเอ่ย
วัยรุ่นสิมักใส่ใบหูเด้อพี่น้องมันได้รสชาติ
นะ อืมบาวเผือก
ก็มักไผมักมันดอกแต่ว่านี่
บาวเผือกก็มากินด้วยกันครับ
เนี่ย
ลงไป อืม
โอ้ยหอมครับห่วยๆ
แขนโจโก้กันนี่
ยาวๆพี่น้อง
อืมแขนทักแขนเนี่ยพี่น้องครับ
บ้าว่ามันคักอยู่แล้ว
เบิ้งแก้วเบิ้งขี่ปลานิ่นนะพี่น้องครับเบิ้งใส่ปลานิ่นเด้ออย่าจะเบิ้งหลังมือครับ
อืม ฮึ
ลงไป
อีสานบ้านเฮา
อืม
ซิมดูเถอะมันยังได้รสชาติซิมจางเข้ม
ชิมสิ มันจะได้จำว่าหรอมาชิมครับไงจ้ะ จางบ่
อืม
จางเล่นบ่
เติมน้ำปลาหน่อยหนึ่งก็ว่าหลับเบา
บ่ฮะ
แม่นยันมันยันมันมาไหมใส่เกียร์แล้ว
ปึ๊บ
อ๋อ
อ่าถือว่าได้การมันบ่
โอ้ผมแน่นอนดีไป
อ่ะก้อยปลาบัดนี้
ก้อยปลาไปที่ห้อง
เออหมดแดง เอาข้างใดคือ
ยังว่าข้างไหนเหรอเดี๋ยวเบิ่งสังเกตเบิ่งอยู่ลมแห้งครับ
ก็ลมแห้งครับพี่น้องเลย
เอารถซ้ำมันลมแห้งมันยังบ่กัด
แม่มติดขาดไปแล้วบ่เนี่ย ปั๊บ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 
โอ้ยมันสิคอยหอดปานนี้โตเด้ขึ้นเพิ่นสั่น เออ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 อื
เออคักเนี่ยพี่น้อง
มเต็มหม้อพอก โอ้ยถอยออกก่อนเบาถอยออกก่อนไหลอยู่ดอก เบิ่ง เอ้ยเขาเตือไปอย่าบอกจากมองไกลๆได้การลงหอดวันพูดกะว่าปาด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 นั่นน่ะ ไปเอาไปปรุงเฮา ได้การแล้ว ได้การเอาเร็วนี่หอมห่วยแล้ว
ข้าวคั่วครับ เอา
อืม
ที่นี้มันต้องหาข้าวคั่วอีกหน่อย
โอ้ยไม่มันหอมคักพุ่นแล้ว
อืม นั่นดู
นี่บักเผ็ด
นี่ก็เผ็ด
นี่บักเผ็ดนี่บักนัว
เนี่ยปลาแซ่บ
แนวนัวตัวนี้
ผงชูรสพี่น้อง
อืม
เอา
น้ำปลาพี่น้อง
อืม
ก้อยปลาเป็นตอนเนาะ
ปลาแดกพี่น้องปลาแดก
อืม
ก้อยปลาเป็นตอน
ใส่บ่
ใส่ก็แซ่บ ใส่น้อยก็ดีกันเหรอ เอามาซอยกันเริ่มหิวข้าวแล้ว
จังน้อยพี่น้อง เอาพี่น้องเอาพอแล้วพี่น้อง
พอพอพอ ปลาไปจักหน่อยเนี่ย
น้ำปลา
พริกพี่น้อง
อืมใส่ไปสิ
ลงไป ผักนั่งห้างหยา
เอาแตะผักมา
ไม่ได้สิเสียบกับปรุงซอยกันตัวเฮา
ใส่ลงไป
ก็ถ้าผักมาหยาจะมาเด้อ
อืม
เอาพี่น้อง
อืมหอมมันห่วยอยู่นะ
ปลาคือหอมแท้
โอ้ยบ่ว่าแล้วข้าวคั่วใหม่ๆ
ของแท้
อือ หอมค่ะหอมเนี่ย
หอมจะคุมเหนียวหอดคุมไตมับ
มันปลาใส่ละจิ
ใส่แล้ว
ใส่ครับ
บายหอดสามเกียร์ใส่สามเกียร์กินบ่ได้แล้ว
อยากบอกให้เลยสิ โอ้ปลาหมูนี่ยังมาอีกเด้อติแมวมันเชี่ยมติ
ปลาได้เป็นปลาใดละพี่น้อง
เอาละพี่หอมคักห่วยๆละเบา
เนาะ
โอ้น้ำลาย
เอาสิมา
กลืนน้ำลายพร้อมจน
สมบ่
เฮ้ย
เฮ้ย
แดงตัดพี่น้องครับ มามาพี่น้องมา
อื้อ
อือหื
โอ้เฮ้ยตึงหมดแดงกัด
อ
อ่ะหาลงมานี่ คุณจะตั้งคุณยิ้มปุยปุยจะตั้งพี่
พอดีไปไอ้ปุ๋ย พอดีไป
พูดได้
จีไปกัน
ไป
อืมแล้วเข้าหาลง
เวลาเดี๋ยวบัดนี้
พี่น้อง
โอ้ยตอนปลานิ่นตัวใหญ่มันมัน่
ต้มปลาแซ บๆทำกัน เฮ้ย หิวข้าวพี่น้อง
เท่านั้นตัวที
มาเด้อ
โอ้หอมคือต้มยำเนาะหอม
ต้มยำคักๆแล้วนะ
ที่
แม่น
หอมหุยหุยไหม
คักปันยัง เออคนนะ
โอ้ยแต่ส่วนครับ
เออ ค่าเลี้ยงอยู่ใส่ละอยู่ใส่ซะแน่
ขึ้นมาน้ำมูนี่เปียงวะที
ขึ้นมาน้ำโมมา
ยำจักเปาะนี่เปียงวะที
เอ้ย ยำใส่กันเลยพี่น้อง เอาฮะน่ะ เบา
ตักจักสองถ้วยก็พอดอกเบา
เบาหับไปเบา เอาเบา หับลงหันละเบา
ดูสิหามยังหยามเนาะถ้ามีนึง โอ้ย บ่ได้บายน้ำมันบ่แซ่บ
นักซอยกันหาบหยาบซอยกันดึง
สิดึงไปใส่ยังไปจมลงมันซื่อๆ
ผัวหาบเมียค้อน
โอ้ย
เออหัวนอนเมียนาง
เออ
อืม
มันสิบ่
ผัว
ได้การอยู่
ได้นั่ง
หาบเมียนอน
โอ้ห่วยวางสั่น
เด้อ
เอาเปรียบกันแล้วกันเบ้าปุ๋ยเฮา
จะหาบลงแก่กันเที่ยนะครับ
เอาตักจักสองถ้วยก็พอดอก
แม่นตักหลายเลยเถาะ
เนาะ อืม
หมดจังเติมไปนำ
เรียบร้อยแล้วครับนี่ ต้มปลานิ่นใหญ่ พร้อมก้อยปลาเจียวใส่ปลา ผักหลายอันหลายอย่างครับ ทางพุ่นทางมีมีหอดผักนอก มาเด้อ เอฟ ซี สุหมองสุวรรณแล้วครับมากินข้าวสวยน้ำหมูวัยรุ่นแซ่บๆน้ำกันครับช่วงแดดลมลมตก อ้าวจวดลงนะบ่าว
กันนะคือว่า
ถือซ่อนจ้องไว้จ้องไว้แท้
คือว่าแก้วขมคักแท้
ห่วยผมบ่ขมหมดที่มีตัวย่างเต้นหมดแล้ว
เต้นยังไงก็มีตู้เต้นเบิ่งกันนะ
ตัวย่างเต้นว่าติ
นะครับ อืม
เป็นได้เบา
สิเด้อพี่น้องผมดีครับแซ่บแซ่บ
ฮะ มามากินน้ำกันเฮ้ามื้อนี้
โอ้
ข่อยก็มาเกี่ยว
อืม มันน่ะค่อยคุยนำกันนะมาเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ จำ
ก้อยปลานี่ไปคุยเริ่มสดเอา
รถเต็ม ยาวหัวมาแล้วหัวหนึ่ง
เอาเลย
เดียวหัว
โอ้
โอ้มันบ่แม่นแนวว่าสดร้อนตัวนี้
ต้ม ต้มปลากระแซ่บ
<laughs> มันก็ปรุงเนาะ อืม
ก็บ่เป็นละว่าจะสดเอา คันเฮาเฮ็ดนี่โอ้ยกินข้าวนี่มัน
ไปงานนะ
นี่ คุยแล้วแนบนำนี่ว่ามันคักอยู่เด้
ว่ามันแซ่บแต่ก้อยปลาซิวตัว
หืม
ก้อยปลา
ก้อยปลานิ่นก็แซ่บเนาะ
พ่อก็เดี๋ยวหาว่าก้อยปลาซิวอยู่ไส
<laughs> บ่แต่เก่าเห็นแต่ก้อยปลาซิว
ถึงบ่
มาผักไหม กรอบคัก กันนะ อยากคุยกันนะ
อืม
เสียงหักพักว่ามันหักฟื้นน้อยไฟ
อืม
หึ
เว้ย
ว่า
อืม
กว่าเขาอีหลีพี่น้อง
คักเหรอ
ขนาดปล่อยปลา
กินกับ ผัก ตุ่มเอา
อืม ด้วยเสร็จแล้วผมอุบัติก็รู้สิ
ผักหนอก ต้มปลากระแซ่บเนาะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
อืม
อืม
บ่ทันได้บอกหยังดอกเบา จึงจักกำลังทำงาน
บอกไปทางใด
มันหิวแห้ง พอดีพอดีนี่ล่ะกินหยังก็แซ่บเบิดยามหิวๆสิพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาส่วนมาคุยนำกันเอา
ไปไปคนไป
ไปหมดละ
อืม
เอ้ย
นี่สร้างไปดอกผมซื้อมันล่ะ
มันเป็นหวัด
สร้างมันถอดติ
เป็นหวัดคือคน
อากาศเปลี่ยนแปลงตัว
สิบปีเด้อติ
กินนั่น บะเขียเจ้าพญากันนะ
โอ้
มาเขียน กันเนาะ
แต่บ่เคี้ยวเขียดหมูนี่บ่ ยกก้อยปลานิ่น แซ่บจนลืมผัว นัวจนลืมเมียเพิ่นว่า
อืม
ใครเนาะบ่หามดแดงยากเนาะ
แม่นก็อยู่พอได้กินกิน
เจ้าขึ้นนางไก่แท้บุ
ยังไม่
แล้วถึงยังจังจะถึง
เจ้าบ่แล้วก็แม่โค
ถ้าสั่นกระตูดไป
โอ้
เป็นแนวแซ่บๆเนาะ
แต่ว่า มันกับผักนี่แซ่บ
หัวตรงนั้น
อืม บ่ฮ้อน
หัวโพดหวานลงปันกล้วย หมื่นขึ้นแล้วบัดนี้ว่าติ
กินกินผักต้องคำใหญ่ๆ
ก็ให้มันกินเขาที่นี่ล่ะมันจังแซ่บ
เออแม่กับ
กับ ต้มปลา
อยากกินตอนนี้คนจะพาไปง่ายเลย
ของดีมีประโยชน์ก็อยากให้กินเนาะ
อืม ผมมาหักบ่ได้ให้ปานนี้ได้หยาเอาม่วนวันนี้ติหยุมว่าติ
กินผักแล้ว จังมีวิตามิน
อืม ไปกินตอนนี้มีวิตามินที่กัน บ่ขมลำใส่กัน
โอ้
โอ้มันคำใหญ่แต่พะยาเลย
เนี่ย
อย่างนี้ค่ะ คือได้หรอครู
หัวเลย
ใช่ไหม
นั่น
ไอ้ปลาคอตัวเงี้ยเนาะมาก้อยใส่มดแดงเนาะ
อืมกินปลานิ่นไปก่อนบ่าว
ต้มปลาวันครับ
แซ่บมันผู้คั่วแล้ว
นี่กินยำแนวนั้นบ่
มันกันน่ะก็จำแจ่วกันน่ะคือแซ่บจ้ะ
แต่เขาเมียดีบ่เลยไปกินแก้ว
อยู่บ่ย่างเต้นเด้อติติ
มันจะแนวแซ่บๆมาเด้อจ้ะ
ความคักอยู่
พี่น้อง
เอาเด้อก็ ขอบคุณเด้อครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮา ที่กดไลค์กดแชร์ครับ ที่เข้ามาติดตามชมอิสานบ้านดงน้อยความเบ้าคุยอยู่พัก มื้อนี้ต้มปลานิ่นก้อยปลานิ่นครับเจียวใส่ปลาบ้าความคักอยู่แต่นี่ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้า